ก็สวัสดีนะครับผมเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับผมเครื่องบดนะครับเบอร์32นะครับ เริ่มต้นที่ 6,500 นะครับ มอเตอร์เว้นนะครับครึ่งแรงนะครับท่าน1แรง 7,000 บาทนะครับผม เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0816346561 นะครับไลน์ก็ตามนี้เลยครับผมหรือว่าจะแอดเบอร์โทรก็ได้ครับ นะครับผมเครื่องบดนะครับ หลากหลายสีมากครับวันนี้นะครับ เป็นทดโซ่นะครับส่วนใหญ่จะขายทดโซ่ให้หมดนะครับถ้าลูกค้าทางเน็ตนะครับ มันจะดีกว่ามันเจออะไรเหนืดๆเหนียวๆเนี่ย มันจะไปได้มากกว่านะครับ ถ้าสับไก่สับอะไรก็จะต้องหั่นหน่อยนึงนะครับถ้าเป็นตัวนี้จะเป็น นะครับ น้ำแว่นมีแถมให้นะครับบอกมาว่าจะเอาไปบดอะไรนะครับแค่นั้นแหละครับเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับก็ขอบคุณมากครับผม ก็ อะไรอีกอ่ะอันนี้เป็นของลูกค้าซื้อไปขายต่อนะครับ ก็ขอแค่นี้แหละขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย See you again tomorrow.